ลุงช่างคะลุงช่างคะเราจะใช้วัสดุอะไรปิดโพรงบ้านดีคะ
หมายถึงบ้านเป็นโพรงใช่ไหมครับ แล้วก็ดินมันยุบ แล้วก็เอ้ย เห็นโพรงข้างบ้าน ก็ทำได้หลายอย่างครับ การที่เอาดินไปถมไปอะไรเนี่ย มันอาจจะไม่ช่วยอะไร เพราะเราไม่สามารถจะถมไปใต้บ้านได้นะครับ ก็ที่เขาทำกันนะครับ ก็คือพยายามหาแผ่นนะครับ อาจจะเป็นแผ่นซีเมนต์เลยก็ได้ มาเสียบข้างบ้านนะครับ เสียบให้เป็นผนังเหมือนผนังกั้นไว้ก่อน เสร็จแล้วเราจะได้ถมดินด้านนอกได้นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่ง แต่ว่าไม่จำเป็นต้องยึดกับบ้านนะครับ เสียบให้มันขัดอยู่เงี้ย ถ้าไม่มีแผ่นซีเมนต์ เอาเบากว่านั้นก็ซื้อเอาไฟเบอร์ซีเมนต์ครับ แผ่นที่เป็นแผ่นเรียบนะครับ ไฟเบอร์ซีเมนต์เนี่ยตัดมาลึกเท่าไหร่ก็ลองดู แล้วก็เสียบลงไปในดินครับ แล้วก็ให้มันแนบกับคานข้างบ้านนะครับ ไม่ต้องยึดก็ได้ครับ ใช้แค่ตัว PU อะไรรูดนิดนึงเหมือนกาวนิดๆนะครับ เพื่อให้มันขยับตัวได้เสร็จแล้วเราก็ถมดินข้างนอกเดียว ใต้บ้านเราก็ไม่ต้องเข้าไปถมละนะครับ เพราะถมไงมันก็ไม่เต็มนะครับ